มาตรงนี้โรนัลโดปาดเข้ากลางเอ็มบัปเป้ยิงเรียบร้อยเลยครับ
โอ้โหนิ่งในนิ่งช่องว่างมี
โอ้โห
แล้วกุลิตลูกนี้กุลิตยิงยิง
คือทีเรสครับสุดยอดครับเยี่ยม TNT Red ครับผมมันเกิดขึ้นแล้วครับ
บวก6สูตรไมเคิล ว่ะต้องใช้สูตรเราละบวก6ดีคือสูตรเรานี่คือเก่าที่สุดในโลกละบวก6 <laughs> จะติดไหมเนี่ยสักเอ้ย เอาหน่อยนะ มาเดี๋ยวเราจะใช้สูตรกันแกเรเบลบวก6สูตรเรานี่คือเข้าไปแล้วชนขวาแล้วกดเลย พม่าเลย <laughs> 3 2 1 ไป แกเรเบลบวก6นี่คือสูตร กูจะร้องไห้ ตัวอื่นนี่ติดอย่างง่ายทำไมตัวนี้มันติด ร้อนเลยว่ะ ผมขอโทษครับพี่ <laughs> มา เล็งก่อนขอเล็งก่อน มีโอมาอ๋อ ชีลิต พี่ต้องเอาให้เราแล้วว่ะ รู้สึกว่าพี่จะปล่อยมันเกินไปแล้วว่ะไอเกมนี้มันเกินไปแล้วไม่ใช่แค่เกินหน้าเกินตาไปแล้วพี่ว่านะ เราว่าปะคือพี่ชักจะปล่อยให้มันแบบ เดินสะดวกเกินไปละไอเกมนี้มันคือเกินไปว่ะ ต้องเอาจริงละถึงเวลาต้องเอาจริง <laughs> กลัวไม่รอด เอามา 3 2 1 go ไป ตั้งแต่เน็ตเวทติด อะไรอะไรมันก็เปลี่ยนไป เลิก <laughs> ไม่ต้องตีมาแล้ววันเนี้ย หน่อยเว้ย04นี่ผมยังบวก ID ของทุกคนที่ส่งมาให้ผมไม่ติดเลยเนี่ย แม้แต่ตัวเดียว ไปฟ้า กูจะร้องไห้แล้วขอบคุณคุณบอยนะครับดาวมา100ดวงขอบคุณมากครับ มา เด็กเคียวซีอ๋อถ้าเด็กเคียวซีอย่างนี้น่าจะแตกว่ะผมว่านะน่าจะเอาไม่อยู่อ่ะ <laughs> มันเด็กเคียวซีอ่ะถ้าเป็นเด็กนอนนี่คือเอาว่าร้านไหนบวก6 20 TS หรือ BOE เอา BOE เลยครับน้องที แต่โดนเชฟยูยืมตัวไปอ๋อ ต้องติดเหรอวะ เดี๋ยวรอพี่เข้ากลับ ID ก่อนนะครับไทเกอร์เดี๋ยวเปิดให้ดูครับเรื่อง stat นะ เดี๋ยวเปิดให้ดู อย่างล้อเลยพี่ผมบวกแล้วลืมใส่กันแต่แหกเลยก็เอาตัวที่ไอ้นี่ก็ไปกลับไปเข้าทีมก็ได้นี่ไม่เห็นเป็นไรเลยเรายังมีอีกตัวหนึ่งสำรองอยู่แล้วนี่ ผมรู้สึกว่าตัวนี้มันจะติดว่ะ รู้สึกอีกแล้วผมแค่รู้สึกเองแหละ
A few moments later.
เอาละบวก8มันเอาหน่อยวะ นี่ผมว่าไม่รอดแน่เลยวะบวก8เนี่ย รอดยากอ่ะเอาตรงๆเลยนะ ไป สับขาหลอก วันนี้เราจะบวก9 2ตัวก็คือ เอาออกมาก่อน เอ็มบาบูกับ เจรอดเวลนะครับนี่นะ ก็ผมว่ามันเอาจริงนะผมว่ามันน่าติดสักตัวว่ะอันนี้ผมไม่ได้หมูนะเว้ยแต่ผมรู้สึกว่ามันน่าจะติดสักตัวเราจะเริ่มด้วยเจรอดเวลก่อนแล้วกัน ผมนับถึง9แล้วกันผมว่าวันนี้ชนขวาดวงดีเว้ยเชื่อผมขวาร้ายซ้ายดีเราจะสวนกระแส นับ1 <laughs> กูก็ไม่รอด2นับถึง10นะ ตื่นเต้นว่ะนับ3ไม่ติดเถอะติดเถอะติดเถอะ นับ4เดี๋ยวผมติดขี้โชว์เลย <laughs> นับ5ติดยังไงวะเนี่ย ตัวกันก็ไม่มี นับ6
A few moments later.
นับ9และ จัก เจ ลอตเวลนับ10เฮ้ยแหลกอะไรวะ ฮะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรตัวนี้ถือว่า warm ไม่ warm แล้วกู อะไรวะเนี่ย ไม่ได้นะ อันนี้ อีกตัวนึงนี้ ออริเจเซอร์ด้วยครับมา นับ1นับ2เดี๋ยวชน9ผมไปเลย นับ3นับ4 5 6เฮ้ยติดเถอะ นับ7นับ8ไปเลยนี่คือการหลอก <laughs> 4 5 6ให้ผมดูเข้ากลุ่มไลน์เลยก็ได้ครับน้องที ไปเลยนะน้องเบียร์7 8แล้วก็9อ้อ พี่ลืมดูทีมให้ผมไหมเออว่ะลืมเลยเดี๋ยวรอหลังแข่งได้ไหมรอหลังแข่งทีเดียว อยากรวยให้ซื้อขายอยากทีมดีให้ไมเคิลตีบวกเชื่อผมว่าตรรกะผมมันได้เสมอเว้ยถ้าเราใช้ stat เยอะมันจะดูดีขึ้นเว้ย แหมง <laughs> เชื่อผมไม่อยากตีคนอื่นเลยอะ ไม่อยากตีแล้วว่ามันบวกยากอะทุกคน ทำไงดีวะ คิดอะไรไม่ออกเลย ขอบคุณครับเพราะผมกับเด็กอานอนอ๋อก็ถ้าเป็น supporter ก็ ใครที่จะให้รับ PC ก็ทักมาแล้วกันนะครับดูทีมนะก็แล้วก็มีสุ่มของประจำเดือนนะครับเดือนที่แล้วผมยังไม่ได้ไอ้นี่นะรอแป๊บนึงนะครับเดือนที่แล้วนะครับ มีสุ่มของประจำเดือนนะแล้วก็ sub ครบปีได้เสื้อนะครับ วันนี้แข่งไปแล้วครับแข่งไปแล้วซื้อ103มา5ตัว <laughs> ไม่ต้องหรอกพี่พูดเล่น เราจะชนซ้าย3ทีแล้วเราจะไปเลยโอเคปะ หลังป้ายฟ้านะหลังป้ายฟ้า แบบป้ายฟ้าแล้วเปลี่ยนเป็นป้ายดำปุ๊บชนซ้าย3ทีไปเลย ป้ายฟ้ามาแล้วป้ายฟ้า
A few moments later.
ชนดิ1 2ว่าไม่รอด3ซิมี่ ฆ่าฉันฆ่าฉัน ให้ตายดีกว่า การเลี้ยงปีการเลี้ยงปี ตี What the fuck ไล่เขียนสีไล่เขียนสีเลย ไม่เอาแบบนี้เดียวแบบนี้เดียว แบบนี้เดียว เคยชายแดนลวดเส้นเดียวกันแต่กันหมด <laughs> เอาทรานส์ฟอร์เมอร์บุกไม่รู้เหรอ จีล่อไม่ต้องล่อแล้ว ไม่มีแตก จะร้องไห้ว่ะทุกคน เฮีย จากเงินประมาณ 40,000 M อ่ะทุกคนดูเงินในตัวดิเหลือ 2,000 M อ่ะ จากเงิน 40,000 อ่ะเกินไป ถ้าไม่ติดเกินไป <laughs> ประมาณ 39,000 อ่ะเงิน M ในตัว 33,000 หรือ 39,000 ไม่รู้อ่ะ 36,000 หรือสักอย่างอ่ะ 30,000 กว่า M อ่ะ แม่งเหลือ 2,000 M อ่ะ เกินไป
A few moments later.
มา เตรียมวิ่งเตรียมวิ่ง สุดวิ่งสุดวิ่ง ไม่อยากดูเลย ไป ติดไหมอ่ะ ติดไหมอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย จะบ้ากันละมั้ง <laughs> อุ้ย เออ ไม่ค่อยเสียวดี วิ่งออกไปข้างนอก กูไม่ค่อยเสียวดี เออ ดีไว้ดีดี <laughs> เออ ดีไว้ดีดี กูไม่ค่อยเสียวด้วย วิ่งออกไปข้างนอก <laughs> นี่ติดได้ไงวะ ดีดีดี ไม่เป็นเล่น
Alone inside a crowd, 'cause I can't see you anywhere. 'Cause I don't wanna know, I swear I should go, no, I don't wanna let you down. You just wanna know how far I will go, 'cause you know I will stay around. So let me know where to go. So let me know where to go. I wanna find you.